เสียงเหี้ย
อุ้ย
เมียไอ้ปูนนั่นน่ะปูนต่อทุกวันอะ
ฮะ
ใช่
กล้วย
ของพี่บาสหรือเปล่า
อุ้ย นี่พี่ขอพี่บ้านตรงนี้
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เสียงเหี้ยอะไรอะ
อุ้ยหลบบัตรหลบบัตร
ได้ตีมึงมาไอ้เหี้ยเหมือนกูกลัวมากปะ โอ้
งมงาย
ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า
นอนนอนนอนทุกคืนเดี๋ยวมีสาธิตการนอนได้เลย
นอนเอ้ยมันแน่นอนเหรออุ้ย บ้านเชียงน้อยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ไม่เชื่อเฮ้ย
เมื่อก่อนสงบแต่ตอนนี้รู้สึกมีบางอย่างผิดปกติผู้คนมองเห็นละเงาร่างที่เคลื่อนไหวในยามค่ำคืน
เดี๋ยวมีนอนได้เลยเนาะ เฮ้ยนอนนอนนอนเลย
เอ้ยกู ไอ้ซัด <laughs> มึงตื่นก่อนไอ้เหี้ยกูจะอ่านหนังสือกูจะอ่านไอ้นี่เออ
ครับผม อ๋อ เฮ้ยอ๋อ มันเขียนเหรอเบื่อ
<laughs> มึงเป็นอะไรเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
มึงเป็นอะไรกับมึงวะมึงกลัวผีเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรกันเสียงอะไรกัน
ไหนอะ
เฮ้ย jerry เอาไหน jerry เอาไหน เข้าไปเข้าไปเข้าเข้า
ห้องน้ำโอ้ยขังอ่ะพ่อมึง
เข้าไป
อุ้ย
โอเคครับ อุ้ย
jerry เอาไหนเหรอ
มาร้องฮัตเตอรี่พ่อมึงอะ
อุ้ย